เป็นแล้วทุกอย่างนะคะ
ก็เรียกว่าเป็นที่ปรึกษามูลนิธิพระศิวลีดาราสายบุญนะครับ เราก็ ทุกอย่างนะครับ เราอุทิศเพื่อ มูลนิธิของเรา
นี่ คือทุกอย่าง
ดูตัวอย่างท่านประธานของเรา ประธานมูลนิธิของเราทำขนาดไหน ที่ปรึกษาเราก็ต้องร่วมกัน
ทุกคนไม่รู้หรอกว่าทำอะไรกันบ้าง
นู่นค่ะโฟกัสข้างหลังค่ะไม่ดู
ศิลปินร่วมก็ต้องทำ
แข็งแรงมากค่ะ ไม่ต้องถือแบบสองฝั่งฝั่งละ
ไม่คุณเป็นผู้หญิงทำไมคุณถือแมนจังอะ นี่ เป็นไงล่ะ
เขาเรียกว่ามาทำบุญ ต้องช่วยทางวัดนะคะ เราจะได้บุญกลับไปนะคะทุกคน ไม่ได้หยิบไปเก็บไม่หยิบไปนั่งเองค่ะ
อุ้ยอุ้ย
ถ้าเราหยิบเป็นรูปร่าง
พระเอกเรายกเอง เอาไปนั่งเองนะคะ นักเลงพอค่ะ โชว์แมนนี่โชว์แมนดิ โอ้ โอ้
ไม่มาวันนี้ด้วย